ข่าวดีสำหรับทีมจากพรีเมียร์ลีกครับ การันตีได้สิทธิ์ส่ง ห้า ทีมเข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อย หลังจากทำแต้มรวมกันในถ้วยยุโรปครับ สูงพอที่จะคว้าสิทธิ์ European Performance Spot ภายใต้ระบบใหม่ของยูฟ่า ยูฟ่าปรับโฉมการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกครับจากเดิม สามสิบสอง ทีมให้เป็น สามสิบหก ทีมในฤดูกาลนี้ และเพิ่มที่นั่งพิเศษให้กับ สอง ทีมที่มีผลงานโดยรวม ในรายการที่ดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในซีซั่นนี้ครับพรีเมียร์ลีกโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งครับ เก็บแต้มสะสมมากพอจนการันตีได้สิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว โดยทีมจากอังกฤษทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่รอบน็อกเอาท์และคู่แข่งสำคัญอย่างอิตาลีครับกลับตกรอบไปหลายทีมในช่วงเพลย์ออฟในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมา หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือชัยชนะของอาร์เซนอลครับที่เปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดสามประตูต่อศูนย์ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ทำให้เงื่อนไขแต้มขั้นต่ำสำหรับโควต้าเนี่ยสำเร็จทันทีครับพรีเมียร์ลีกเลยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการครับว่าฤดูกาลหน้า ทีมอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ ห้า ของตาราง จะได้ตั๋วลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างแน่นอน แม้จะได้โควต้าพื้นที่ ห้า ทีมครับ หากแอสตันวิลล่าครับซึ่งตอนนี้อยู่ในรอบ แปด ทีมครับสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ และจบอันดับ หก ในลีกก็จะทำให้พรีเมียร์ลีกได้ตั๋วสูงสุดถึง หก ทีม และหากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือสเปอร์คว้าแชมป์ยูโรปาลีกโดยที่ไม่จบ top five ครับก็จะทำให้จำนวนทีมจากอังกฤษได้เล่นเพิ่มเป็น เจ็ด ทีมทันทีครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกรณีที่พีคสุดเลยครับ หากแชมป์ทั้ง สามถ้วยยุโรปมาจากทีมอังกฤษ และไม่มีใครจบ top five ได้เลย ก็จะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกครับได้เล่นถ้วยยุโรปมากถึง สิบเอ็ด ทีม เพราะแชมป์ยุโรปจะได้ตั๋วอัตโนมัติไม่ว่าผลงานในลีกจะเป็นอย่างไรก็ตาม แม้พรีเมียร์ลีกจะคว้าโควต้าแรกไปแล้วครับ แต่ที่นั่งพิเศษอันดับ สอง ยังคงเปิดกว้าง โดยสเปนคือชาติที่มีลุ้นมากที่สุด ขณะที่อิตาลีก็ยังแอบหวังครับ หากทีมของพวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าทีมจากลาลิก้าในช่วงที่เหลือ ปีที่แล้วครับโควต้าพิเศษนี้ตกเป็นของอิตาลีนั่นก็คือโบโลญญาและก็เยอรมันเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ซึ่งทั้งสองทีมได้สิทธิ์ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้จะจบในอันดับ ห้า ของลีกตัวเอง สรุปสถานการณ์พรีเมียร์ลีกณตอนนี้ครับ เชลซีนั้นอยู่อันดับ สี่ มี ห้าสิบสาม คะแนน นิวคาสเซิลอยู่อันดับ ห้า ครับ มี ห้าสิบสาม คะแนนเท่ากัน แล้วก็แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ หก ครับ มี ห้าสิบสอง คะแนน แอสตันวิลล่ามี ห้าสิบเอ็ด คะแนน ฟูแล่มครับ สี่สิบแปด คะแนน แล้วก็ไบรตันครับ สี่สิบเจ็ด คะแนน การลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเข้มข้นกว่าที่เคยครับ เพราะว่าการจบแค่เพียง top four ครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการลุ้นตั๋วฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ในฤดูกาลหน้า